กราบสวัสดีพ่อพี่น้อง ป้องไปอีกเช่นเคย มื้อนี้พบกับบ่าวได้คือเก่านะครับแดดอากาศร้อนๆนะครับแต่จ้านะครับ <laughs> มีหยังไรนะครับตำบักม่วง <laughs> ตำบักม่วงนะครับ ตำบักม่วงกับปลาแดกตอนเนี่ยปลาแดกตอนเนาะเนี่ย นี่ครับ บ่ยังไร ตำบักม่วงส้ม หอมแดงเนาะ ใส่หอมแดง ไล่หวัดไล่ไอ ได้เนาะ อือฮึ นะคำตรงๆ คำตรงๆคำใหญ่ๆนะครับเนาะ น้ำหยดจักหน่อย เปรี้ยวๆหวานๆจักหน่อยเนาะตำ ปลาแดกตอนบ่ต้องเว้าหยังหลายมมลึด เอ้ยเจ็ดแก้วเอ้ย น้อยน้อยๆมันสิบ่สมทานนี่ มาพี่น้องมา โอ้ย อืม โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อช่อง YouTube อีสานพากินพาแซ่บ แล้วก็ช่อง TikTok นะครับ TikTok คุณธรรมพันวัฒน์นะครับ ฝากติดตามนะครับเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไปด้วยคำนี้ครับ คำมุมๆนะครับ จากดอกนี้เท่านั้นเด้อ อืม